สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าพี่ๆ FC ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มีพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับนะที่แตกกุจากวัดพนมรอกนะครับมีมาแบ่งปันกัน4องค์นะครับ <coughs> ครับ แต่ที่เห็นนี่คือ5องค์นะเพราะว่าองค์นี้นะครับมีพี่ FC นะครับได้ปิดไปแล้วนะพี่นะองค์นี้พี่ FC ได้ปิดไปแล้วนะครับ <coughs> เลยจะเอามาโชว์ร่วมบุญบารมีด้วยกันนะครับนะจะเอามาโชว์ร่วมบุญบารมีด้วยกันนะครับ4องค์ที่เหลือนะครับจะเป็นฐานสูงหน้าฝรั่งนะพี่นะเขาจะเรียกว่าพิมพ์บีนะครับ จะเป็นพิมพ์ฐานสูงหน้าฝรั่งนะครับ เนี่ยครับหน้าจมูกก็จะเฉียงไปทางด้านซ้ายนะครับ <coughs> เนี่ยครับเนื้อคือจะออกโซนดำๆนะพี่นะแล้วก็จะมีคราบกุทุกองค์เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยว ตรงนี้มีคนปิดแล้วเนาะ คือจะบอกว่ามีพี่ๆ FC ทักมา กันเยอะมากเลยนะครับถามว่าหลวงพ่อเดิมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมอย่างเงี้ยผมก็ตอบนะครับว่าตอนนี้ผมได้มาใหม่แล้วนะครับ ก็คือจะมาอัดคลิปลงให้พวกพี่ๆได้ชมกันทีเดียวนะครับนะบางคนอยากดูผ่านวิดีโอเนาะอยากดูแบบตอนลงกล้องนะครับ <coughs> อยากดูพิมพ์ใกล้ๆเนื้อหามวลสารใกล้ๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามอีกคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นองค์ที่1นะครับ คือพระชุดนี้นะครับผม คัดมาเลยนะพี่นะ คัดมานะครับสวยทุกองค์นะครับ <coughs> สวยแท้ทันหลวงพ่อเดิมนะพี่นะแท้ทันหลวงพ่อเดิมทุกองค์เลยนะครับ นะครับใครอยาก จะใช้อะไรนะพุทธคุณของหลวงพ่อนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะพี่นะ เนี่ยครับจะมีคราบกุนะพี่นะ จะมีคราบกุนะครับโหพี่ดูจมูกดีโด่งมากเลยนะครับนะ พิมพ์นี้เขาจะเรียกว่า ฐานสูงหน้าฝรั่งนะครับฐานสูงหน้าฝรั่งหรือพิมพ์บีนะครับ หรือพิมพ์บีนะครับ ผลตอบรับดีมากเลยนะพี่นะ EP ที่แล้วนี่ผมลงไปนะครับมีพี่ FC ท่านหนึ่งนะครับโอ้โหมาเหมา หมดเลยนะครับ เหมาหมดเลยนะครับ ผมก็เลย ต้องหามาแบ่งปัน กับพี่ๆกันใหม่นะ อันนี้ครับใต้ฐานนะครับเป็นรอยตะไบคมๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเอาหลวงพ่อเดิมนะครับ ไป ตรวจ เปอร์เซ็นต์ทองคำให้ดูเลยนะ เดี๋ยว จะเอามาลงให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> องค์ที่หนึ่งนะพี่นะ สนใจก็นี่เลยนะครับ เบอร์โทร ID ไลน์นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ ตอนนี้คือกำลังเป็นกระแสเลยนะพี่นะ <coughs> เมื่อวานผมติดตามพี่ต่อทูตสวรรค์นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหนังสือ อะไรนะ ถ้าจำหนังสือไม่ผิดหนังสืออภินิหารอะไรนี่แหละพี่ เขาจะไปทำเป็นหนังสือนะครับ ก็มีนักข่าวมาที่วัด พนมรอกนะเมื่อวานผมดูไลฟ์สดพี่เขาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตผมก็จะแจ้งด้วย เรื่อยๆนะครับ <coughs> ครับอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ เดี๋ยวมีมาลงเรื่อยๆนะพี่นะ เพราะว่ามีพี่ๆ FC ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ นะครับ จะมีคราบกุอย่างนี้เลยนะพี่นะ ถ้าไปดูช่องของ <coughs> ของพี่ต่อทูตสวรรค์นะครับ เขาจะใช้กล้อง 1000x นะส่องเลยนะครับ จะมีผลึกแคลไซต์นะพี่นะ มีผลึกแคลไซต์นะครับ ตรวจอายุได้เลยนะครับว่า แท้ทันหลวงพ่อเดิมแน่นอนนะครับนะ อันนี้พศที่สร้างโบสถ์นะพี่นะ <coughs> อยู่พศ2468นะ อยู่พศ2468นะครับ ถ้าบวกลบกันแล้วก็อายุประมาณตอนนี้ก็บวกลบก็100 ปีได้นะพี่นะ บวกลบ100 ปีได้นะครับ อายุพระนะครับ นี่ครับ สนใจองค์ไหนนะพี่นะ องค์ที่1 2 3 4นะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับนะ <coughs> ต่อไปองค์ที่สามครับ นี่ครับ ไว้ใจผมได้เลยนะพี่นะ เช่ากับผมนะครับ ครับมีองค์แบบออกดำๆมีคราบกุนะครับ <coughs> นี่ครับพี่ๆดูนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าอนาคตนะครับ โอ้โหต้องหากันอย่างแน่นอนนะพี่นะ ที่ผมฟังจากที่เขาเล่ามาเมื่อวานนะพี่นะที่ พี่ต่อเขา ไปมาจากที่วัดนะครับเห็นเขาบอกว่านะครับว่า <coughs> อะไรนะ พระนะครับที่แตกกุออกมานะครับมี ทั้งหมดนะครับ 17,000 องค์นะครับนะมี 17,000 องค์นะครับ ก็นับได้ว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ <coughs> มีอยู่ 7,000 องค์นะพี่นะมีแค่ 7,000 องค์นะครับแล้วก็ หลวงพ่อคล้าย 6,000 ที่เหลือก็จะเป็นพระปิดตานะครับประมาณ 3-4,000 องค์นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ ที่ผมได้ฟังเขาเล่ามานะ เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ของพี่ต่อให้นะครับพี่เขาติดตามข้อมูลสถานการณ์ดีมากเลยนะครับ <coughs> ครับก็คือว่าแบ่ง มีหลวงพ่อเดิม 7,000 องค์นะครับ <coughs> ก็จะแบ่งย่อยอีก3พิมพ์นะพี่นะ 7,000 ลองเฉลี่ยดูนะครับเดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนะ 7,000 หาร 3ตกประมาณ 2,333 นะพี่นะ <coughs> ก็จะตก 2,333 พิมพ์นะอันนี้เฉลี่ยนะพี่นะเฉลี่ยเอานะครับ ก็มี 7,000 องค์นะครับนะ ถ้าพี่คิดดูนะครับว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมนี่ เยอะขนาดไหนนะครับทั้งประเทศนะครับ นี้ก็มีมาแบ่งปันกัน4องค์นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะพี่นะถ้าแบบมีคนสนใจนะครับ มีคนสนใจนะครับนี่นะครับองค์ที่3นะครับนะ ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ นี่ครับ บอกว่า ผม รีบจะว่าไงดีอะ <coughs> ตอนนี้ราคากำลังจับต้องได้นะพี่นะ ผมว่าในอนาคตนะ ในอนาคตนี่น่าจะราคาสูงมากเลยนะครับ ตอนนี้ ถ้าพี่ๆมีกำลังทรัพย์ก็เก็บไว้ใช้พุทธคุณท่านก็ดีนะครับ นะครับอีกอย่างพระบรรจุกุอยู่ในโบสถ์ด้วยนะครับนะ บรรจุกุอยู่ในโบสถ์ด้วยนะครับ ผมก็จะบอกทุกคลิปนะว่าพระเนี่ยอยู่ในโบสถ์นะครับ แต่กุในโบสถ์เลยนะครับ ใต้ถุนโบสถ์ใต้ถุน พระประธานนะพี่นะ บอกเลยว่าพุทธคุณนะครับ ผ่านมา100 ปีนะครับ โบสถ์นั้นได้บวชนาคมากี่องค์ทำพิธีทำอะไรมามั่งเนี่ยโหพี่ บอกเลยว่าอยู่ในองค์พระหมดเลยนะครับนะพุทธคุณอะไรนะครับ นี่นะครับ องค์ที่4นะพี่นะ องค์ที่4นะครับ ครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับนะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ครับสำหรับEP นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ